ยายซื้ออ่าอะไรนะ ซื้อผักกุยช่ายมาเฮ็ดขนมกุยช่ายเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดแบบคนมักง่ายนะพี่น้องลูกก็มักกินซะนะถ้าเขาใส่เครื่องอย่างอื่นไปหลายๆเขาก็บ่มักได้บาดบอกแม่แม่บ่ต้องใส่อย่างอื่นน่ะนะแต่กี้ยายก็เฮ็ดแบบว่าใส่ไข่ใส่หยังเข้าไปนำก็บอกว่าบ่ต้องเพิ่นว่าพี่น้อง มาทำกุยช่ายบ้านๆยายซื้อกุยช่ายมายายก็ เห็นแล้วอ่อนซ่อนนะพี่น้องสิล้างแล้ว ยายเฮ็ดแบบ สูตรเจ้าของสูตรมักง่ายนะคะพี่น้องขอให้กินได้ บ่ได้บ่ได้เฮ็ดสอนไผเฮ็ดกินเองค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เส้นซ้ำนี่แหละพี่น้องมันต้นเล็กเห็นไหมยายจะตัดอยู่ประมาณนี้นะคะ หั่นกระบสันแห้งบ่ยาวแห้ง มาค่ะมาปรุงค่ะพี่น้อง ยายสิมาเฮ็ดนี่ ใส่ลงไป อ่าใส่ผงปรุงรส ใส่ลงไป สอง บ่มีการกะค่ะเออบ่มีการตวงกะอย่างเดียว ยายแป๋มนามสกุลกะใส่เกลือลงไป ใส่เท่าที่มียายบ่เบิ่งวัตถุดิบอยู่บ้านเออแป้งกับบ่ แป้งมันก็มีนิดเดียวพี่น้องก็สร้างพ่ออยู่ดอก ใส่เกลือลงไป แต่ใส่พริกไทยยายบดพริกไทยลงไปนิดนึงพี่น้อง ใส่ลงไปพอเป็นแน่ ชอบเยอะก็ใส่เยอะย่าไปใส่แบบเป็นผงย่าใส่แบบนี้แบบเป็นผงนั่น มันมีความรู้สึกว่ามันบริเขียวกึบกับนั่นนะพี่น้องจ้ะ มักโคเลเข้ากันเลย ผสมเข้ากันค่ะพี่น้องเกลือ กับผงปรุงรสแค่นี้พี่น้อง อ่าง่ายกัน เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลไปนิดนึงอยู่พี่น้องใส่น้ำตาลไปด้วยนิดนึง เพื่อความกลมกล่อมเงินบพี่น้องใส่เกลือใส่น้ำตาลไปน้ำเนยนิดหน่อย ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะพี่น้องย่าเห็ดตามสูตรเจ้าของนี่แหละสูตรคิดอยากเห็ดจังได้ก็เห็ดว่าเข้าไปเห็ดซื้อเห็ดขายพี่น้องเห็ดกินเอง ให้โหลดทั้งสี่ละ ยายก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึง คนเข้ากันพี่น้อง สูตรเท่าที่มี ยายก็บ่มักบ่พักบ่ถิ่มไว้เด้ใส่แป้งต่อไปเลยจ้า อันนี้แป้งมันนะคะพี่น้องแป้งมันสำปะหลังเนี่ยค่ะพี่น้องใส่ลงไปอันนี้ยายก็ใส่ไป ใส่ตามแต่ความ แป้งข้าวเจ้าไม่อยู่นิดเดียวใส่หมดไปเลย มันสิหลายกดใส่หลดใส่หลายๆนี่แห่งยานบ่พออยู่แม่นพี่น้อง แป้ง ข้าวเจ้าใส่ลงไป แล้วก็แป้งมันลงไปอีกเนี่ยนะหลายแล้วล่ะ พอแล้วพี่น้อง คลุกๆเข้ากันเลยจ้า เฮ็ดง่ายบ่ยายแป๋ม สูตรยายแป๋มสูตรคนขี้คร้านนะพี่น้อง สูตรของคนมักง่ายทำแล้วกินได้ก็โอเคนะนะเห็นบ่พี่น้อง ไปเลยค่ะ อ่าไผมักแป้งหลายแป้งหน่อยก็ว่ากันไป เห็นบ่พี่น้อง ย่าใส่แป้งอันนี้เข้าไปอีกแล้ว แป้งนิดนึงเนี่ย พี่น้อง ผู้ใดมักแป้งหลายๆก็ใส่หลายๆโลดพี่น้องแต่บ่ใส่หลายดอกหน่อยผู้กิน โอ้ย เฮ็ดหยังก็แฮงกินงอมแงมงอมแงมเด้พี่น้อง ทำแค่นี้ พี่น้องว่าแป้งมันพอบ่ซ้ำ พออยู่ละมั้งใส่หลายได้พอ แม่นบ่ พี่น้องแล้วล่ะ จะสิเติมน้ำน้ำธรรมดาอยู่น้ำก๊อกนี่ค่ะพี่น้องเปิดลงไปจ้ะ เติมลงไปเลย มักง่ายบ่พี่น้องเบิ่งยายแป๋มเฮ็ด กินได้บ่ได้ก็เจ้าของกินเองนะพี่น้องเฮ็ดให้คนในครอบครัวเฮานี่ล่ะกิน บ่ต้องไปย่านเออพี่น้อง สมเข้ากัน เฮ็ดง่ายๆยายแป๋ม สูตรยายแป๋มบ่มีครูบาอาจารย์นะ สูตรบ่ได้ไปเรียนมาจากโรงเรียนเรียนจาก วิชาครอบครัวนี่ล่ะเห็นบ่พี่น้องเฮ็ดไป เสร็จล่ะ บ่ใส่หลายกว่านี้แป้ง ใส่แป้งเยอะก็ได้อยู่แต่ว่าย่ายสิพอละมั้งแป้ง ใส่อีกใส่อีกใส่อีก อยากใส่ก็ใส่โลดพี่น้อง อ่าเห็นบ่ แป้งเจ้าของของเจ้าของ ใส่เบิดโลดอย่าเก็บไปเถอะ อันนี้พี่น้องเห็นบ่ใส่เบิดซะ เดี๋ยวไว้พอ พออัน ขวางจราจรซื่อๆใส่ไปเลย เป็น เฮ็ดแบบเฮ็ดง่ายๆ เนี่ย สิเป็นบกวนก่อนหนึ่งเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนยายแปมกวนก่อนโอ้ยขี้ข้านหนึ่งโลดก็ได้คือกันนะเอาไปกวนก่อนว่าสั่นเบิ่งในสูตรในนั้นเพิ่นนะพี่น้องโอ้ยติดกระทะขี้ข้าน ขี้ข้านไปล้างหลายอย่างเฮ็ดเดียวหนึ่งเลยหนึ่งอย่างสิละหนึ่งทั้งแป้งเป็นๆนี่แหละพี่น้องโลด อืม รับรองว่ามันสุกอยู่ดอก มันบอกพี่น้อง ยายสิหนึ่งโลดยายบกวน เสร็จแล้วค่ะพี่น้องนะ ยายจะหยดน้ำมันลงไปนิดนึงพี่น้องหยดน้ำมันไปนิดนึง สูตรไผ่สูตรมันสูตรฉันก็จังซี่มันบอกพี่น้อง ใส่ ใส่น้ำมันน้ำมันผัดเขาเขาเหนือแต่ว่าตัวนี้ยายใส่น้ำมันแบบถั่วลิสง ถั่วลิสงสกัดเองอะนะอืมมันก็สิหอมขนาดนี้พี่น้องอืม เสร็จแล้ว นี่จ้ะยายก็สิเทลงสิยายเอาน้ำมันใส่ในนิดนึงในกระทะโอ้เท <laughs> สุเฮ็ดแบบมักง่ายเลยเถอะเนาะยายแปมก็ดีตักแน่โอ้ย ตักลงเอาพี่น้องเอาตักเอาว่าสิเทเอาโหลดนะพี่น้องนะคะ แต่คือสิบ่คือบันได อย่ามักง่ายปานนั้นแม่นบ่พี่น้อง มีสูตรยายแป๋มค่ะเฮ็ดเอาง่ายๆบ่บ่บ่กวนแล้วแต่ก่อนเคยเอาไปลงไปใส่กระทะไปกวนให้แป้งมันสุกจอมาหนึ่งโอ้ยขี้คร้านพี่น้องอย่าเฮ็ดเฮ็ดจั่งซี้โลดกินได้คือเก่าแซ่บคือกัน แม่นบ่พี่น้อง ยายบ่เอาไปกวนนะยายเฮ็ดจั่งซี้เลย มาเบิ่งโลดว่ามันสิกินได้บ่ รับรองว่าแซ่บคือกันพี่น้อง นี่จ้าเอามานึ่งสิเลยค่ะพี่น้องเต็มถาดเลย นึ่งแบบนี้เลยกระซุกคือกันกินได้รับรองพี่น้องตอนมื้อเช้ามาจะมาทอดค่ะพี่น้องไป ทำเสร็จแล้วก็พักผ่อนก่อนนึ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะทุกคนเป็นตะกินบ่จ้า เป็นตะแซ่บอยู่เด้เห็นบ่นึ่งล่ะ โอเคอยู่โอเคอยู่จ้าเห็นบ่ยายว่าโอ้ยบ่ต้องไปกวนให้มันจนเมื่อย สุกแล้วค่ะพี่น้องคุณนะควันทวนทวนอยู่คุณนะ สุกแล้วนะคะ รอให้เย็น เดี๋ยวมื้อเช้าก็พอดีเลยเฮ็ดให้ลูกไปกินไปโรงเรียนนะพี่น้อง เห็นบ่ น้ำจิ้มก็เฮ็ดง่ายๆเลย เสร็จแล้วนะคะ เริ่มตัด ตัดแล้วจะไปทอดนะคะ สิเป็นยังไงบ่รู้ ว้าวดูเอาออกมาแล้วจ้าทุกคนออกมาจากพิมพ์แล้วพี่น้อง โอ้หน้าตาโอเคไหม เดี๋ยวจะมาตัดแล้วนะคะ จะมาตัดเราจะตัดยังไงเนาะเนี่ย อ๋อ ทุกคนสวยเลย เดี๋ยวยายจะตัดต่อนะคะ นี่เสร็จแล้ว นี่เห็นป่ะพี่น้องทอดแล้วไปไปกิน เสร็จแล้ว รอแต่ผู้ชิมก็ถ้าผู้ชิมถ้าผู้กินว่าแซ่บก็โอเค นี่ แบบไม่เผ็ด แบบเผ็ดลูกชายกินเผ็ดคือกันกับแม่พี่น้อง นี่ นี่ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง มาจ้ะ หน้าตาไม่สักไม่สวย แต่ก็ทำด้วยใจนะคะพี่น้อง เห็นบ่ อืม